คำถามที่หลายๆคนเคยมี กับคำถามที่ว่าเราจะใส่เครื่องประดับชิ้นไหนไปทำบุญหรือใส่ออกงานดีนะคะ ซึ่งผู้หญิงอย่างเรานั้นไม่ว่าจะวันสำคัญใดๆ ก็ต้องมีเรื่องชุดการแต่งกายและเครื่องประดับเป็นเรื่องสำคัญเสมอ สำหรับวันสำคัญที่จะถึงนี้นั้นก็คือวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ และวันเข้าพรรษานั้นเป็นวันที่พระสงฆ์เริ่มอยู่จำพรรษาตลอดสามเดือนในฤดูฝน ซึ่งวันเข้าพรรษานั้นจะมีความสำคัญกับคนไทยเป็นอย่างมาก และจะนิยมพากันเข้าวัดไปทำบุญ แน่นอนแล้วสาวๆอย่างเราการใส่ชุดไทยออกไปทำบุญก็เหมาะมากๆอีกเช่นเคยค่ะ แต่หากจะแต่งกายให้ครบเครื่องก็ไม่ควรขาดเครื่องประดับไทยดีๆสักชิ้นนะคะ พูนทรัพย์ขอแนะนำชุดเครื่องประดับเพชรซีกเทาโบราณ ซึ่งถือเป็นเครื่องประดับที่มีเสน่ห์ในตัวของมันเอง และยังคงถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่อีกด้วยนะคะ พูนทรัพย์ อนุรักษ์สืบสานเครื่องประดับไทย